เนาะอุ้ย
เป็นไงจ๊ะ
หอมมาก
ใช่ไหม
หอม
ใช่กลิ่น
เอ้ยหอมอ่ะหอมจริง
กลิ่นนี้หอม
หอมหอมหอม
พอแล้วพอแล้ว
ๆชื่อกลิ่นอะไรนะตัวเองมหาเสน่ห์
ชื่อกินอะไรนะคะ
อันนี้กลิ่นมหาเสน่ห์
เหรอ หอมมาก
นี้เลย
หอมมาก
ใช่กลิ่น
อืม
โอ
โอ้
้
ดูหนักมากเลยวายุอะไร
ใหญ่มาก
จากจอยเฮาส์ครับ
ฮะ
จากจอยเฮาส์
จอยเฮาส์อะไรนะ
Joy House น่าจะเกี่ยวกับของใช้ในบ้าน
อืม
อืม
นี่คือเอาไม่ใช่
โอ
อ่า กุ้งสอ้อู้กลิ่นออกมาเลยอ่ะ
อ๋อ อันนี้รบกวนฝากให้คุณแอดมิดเบิร์ด
แอดมินไม่ใช่ admit ไม่มีใครเข้าโรงพยาบาล
แอดมิน
ไม่มีใครเข้าโรงพยาบาล
เออแอดมินเบิร์ดนะครับ
น้องเบิร์ด
น้องเบิร์ดน้องเบิร์ด
น้องเบิร์ดอืม
อะไรบ้างนะ
อ๋อ
เป็นของใช้ในบ้าน
โอเคอันนี้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรพรีเมียมนะคะ
อ
น่าจะผลิตืเองแน่
ม
ๆ เลย Joy Crane เป็น product ของเขาเองเลยนะ
อ่ะโชค
ชื่อ Joy House นะครับ คู่หูแม่บ้านยุคใหม่ ซึ่งที่ส่งมาให้อาจารย์ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ จะมีอะไรบ้าง อันนี้คือ
น้ำยาปรับผ้านุ
น้ำยาปรั่บผ้านุ่ม
ม สเปรย์น้ำหอมฉีดผ้า
ดมดูสิ ชอบมากเลยอันเนี้ย Joy Liquid เนี่ย
อืม
ทำความสะอาดเสื้อผ้าโดยเฉพาะผ้าขาวนะ
อืม
ดูทรงแล้วเนี่ย
ดูชื่อกลิ่นนะ
ชื่อมหาเสน่ห์
ว้าว
มีความมูด้วย
ใช่อันนี้ก็เป็นกลิ่นมั่งมีสีสุขนะครับ
ว้าว
อันนี้ก็มั่งมีสีสุข
อันนี้กลิ่นมหาเสน่ห์
อ
แล้วก็
ื
อืม
กลิ่นเมตตาบารมีนะครับ
ม
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเมตตาบารมี
อันนี้สีมงคล
อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นแบบสามารถปรับปรับอากาศได้เนาะอุ้ย
เป็นไงจ๊ะ
หอมมาก
เจอหอม
ใช่ไหม
หอม
ใช่กลิ่น
เอ้ยหอมอ่ะหอมจริง
กลิ่นนี้หอม
หอมหอมหอม
พอแล้วพอแล้ว
ๆชื่อกลิ่นอะไรนะตัวเองมหาเสน่ห์
ชื่อกินอะไรนะคะ
อันนี้กลิ่นมหาเสน่ห์
เหรอ หอมมาก
นี้เลย
หอมมาก
ใช่กลิ่นมหาเสน่ห์
อืมมาละ
แล้วเมื่อกี้แอบดมอันนี้ตัวเอง เมื่อกี้อาจารย์เราแอบดมอันนี้ น้ำยาทำความสะอาดผ้าขาวอ่ะ ปกติมันต้องฉุนขึ้นจมูกใช่ไหม
อืม ใช
ครับอย่างพอตอ
่ ไม่ อ่า
มันจะมีความแบบฉุนขึ้นจมูก
อืม
แต่อันนี้คือมันหอมละมุนนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะ
อ่าพี่เขาบอกว่าพี่เขาจะขายช่องทางเดียวคือใน Shopee ค่ะ
อ๋อ
โอเค
ชื่อ Joy House เลย
จอยเฮา
Joy House พิมพ์เข้าไปใน Shopee นะครับ
ใช่ค่ะ
ส่งทั่วไทยเลยอ่ะ เดี๋ยว ถ้าคุณ Joy House ดูอยู่ให้แคปหน้าจอ อาจารย์กำลังถ่ายรูปคู่ให้